สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักผมนายโยรายงานตัวขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังข่าวสบายๆ พบกันเป็นประจำนะ วันนี้ต้องขออนุญาตปิดแมสนะครับโอ้ทำรายการไม่เต็มที่ เลยวันนี้นะฮะ อ่าเนื่องจากว่าการปิดแมสแล้วเนี่ยฮะ เวลาพูดเนี่ยฮะมันก็จะพูดไม่ถนัดนะฮะเสร็จแล้วนะมันก็จะมีกลิ่นอายเนี่ยฮะ ออกมาทางปาก มันก็มาเจอกระทบกับความเย็นนะนะ กับแว่นตานี่มันจะมีไอขึ้นมานะ อ่ารู้สึกว่าวันนี้ทำรายการ ค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์ซะแล้วพี่น้องครับนะผมดูแล้วว่า เนื่องจากว่าต้องมีการปฏิบัติ ตาม การประกาศของกรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้ นะพอเขามีการประกาศออกมานี่ฮะ ค่อนข้างที่จะ <coughs> อืม เนื่องจากว่าวันที่ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานี่แหละนะ ทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนี่ฮะ ในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มีการประกาศ สั่งปิดสถานที่ต่างๆเหมือนกับล็อกดาวน์นั่นแหละนะผมดูแล้วนะ ล็อกดาวน์ซึ่งการล็อกดาวน์ทั้งหมดสามสิบเอ็ดสถานที่เสี่ยงมา ไม่ว่าจะเป็นโรงมหรสพโรง ภาพยนตร์โรงละคร สวนน้ำสวนสนุก สวนสัตว์ต่างๆพวกนี้นะ ลานเล่นสเก็ตก็ดีนะสนุกเกอร์ก็ดีโบลิ่งก็ดี หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับนะซึ่งทางด้านกรุงเทพมหานครก็มีการประกาศไปแล้วนะ นอกจากนี้รวมไปถึงสนามมวยสนามม้าฮะ ส่วนห้างนั้นก็มีการ ประกาศปิดนะพี่น้องครับนะโอ้ห้างนี่ฮะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้านะสิบเอ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเช้าไปถึงสามทุ่มประมาณนั้นนะ อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ เปิดตั้งแต่ตีห้า ไปถึง สี่ทุ่มนะนะ อ่าส่วน ร้านอาหาร ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเหล้ายาปลาปิ้งนี่ฮะขายไม่ได้แล้วนะพี่น้องครับนะ อ่าก็ให้นั่งในร้านได้ไม่เกินสามทุ่ม ส่วนที่จะถึงห้าทุ่มนั้นขายได้ถึงห้าทุ่ม นั่งได้นะนั่งได้แต่ว่าไม่เกินนั่งเป็นระยะห่างหนึ่งเมตรห้าสิบบ้างสองเมตรบ้างนะ นั่นคือประกาศของกรุงเทพมหานคร ที่เราเองก็เฝ้าติดตามกันนะพี่น้องครับนะเอ๊ะตกลงมันไปยังไงมายังไงกันเนี่ยฮะ อ่าเสร็จแล้วมันก็มีการประกาศออกมาคุมเข้ม ให้พวกเราใส่แมสกันอืม มันเลยประชาชนก็มึนไปหมดละงานนี้นะฮะตกลงมันจะอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวก็ประกาศนู่นประกาศนี่ เดี๋ยวเป็นพื้นที่สีแดงบ้างนะ อ่า เดี๋ยวเป็นพื้นที่คุมควบคุมเสี่ยงภัยโอ้สารพัดพี่น้องครับนะประกาศออกมามันก็เลยกลายเป็นว่างงๆทำไมทำไมถึงไม่ทำเป็นมาตรฐานเดียวกันประกาศก็ประกาศให้ผมพร้อมกันเลย นะพอดีผมดูแล้วนะฮะเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้ศูนย์ บริหารสถานการณ์การเผยแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กระทรวงมหาดไทย ได้ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอ่างดออกเคหสถานล่าสุดนั้นห้าจังหวัด มีนนทบุรีเนี่ยเขาห้ามออกนะพี่น้องครับขอร้องล่ะนั่นไงนะ อ่าใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะ แม่นะทำรายการไม่สนุกเลยวันนี้ ปทุมธานี นะสุราษฎร์ธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร อันนี้คือขอร้องนะครับนะ อ่าคือหมายความว่าเนี่ยตั้งแต่สามทุ่มก็มีแล้วแต่จังหวัดนะอย่างจังหวัดนนทบุรีเนี่ยฮะ เหมือนกับขอร้องเลย สามทุ่มไปแล้วเนี่ยห้ามออกนอกบ้าน ไปถึงนู่นนะตีสี่ นะ ส่วน ปทุมธานีใกล้ๆบ้านเราเนี่ยฮะ อ่าพอสามทุ่มไปแล้วนะไปถึงตีสี่ก็เหมือนกับเคอร์ฟิวนั่นแหละพี่น้องครับนะ สุราษฎร์ธานี สี่ทุ่มไปถึงตีสี่นะ สมุทรปราการแถวๆบ้านเรานะ สามทุ่มไปถึงตีสี่สมุทรสาคร ห้าทุ่มไปถึงตีตีสี่นั่นคือเป็นการประกาศขอความร่วมมือ จากพี่น้องประชาชนนั่นคือเรื่องราวที่เราพอจะ เสพข่าวขึ้นมา อ่าหลังจากที่มีการประกาศของกรุงเทพมหานครเสร็จแล้วเรื่องการปิดแมสเนี่ยฮะถ้าใครไม่ปิดปากนะพี่น้องครับนะเวลาออกไปที่สาธารณะนี่ฮะ ก็จะมีความผิดกัน นะเรื่องนี้นะซึ่งเราเองก็คงจะติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่ทางด้านหน่วยงานราชการเขามีการประกาศนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆดราม่าให้ฟังว่าเขามีการคุยว่าอย่างไรบ้าง เรื่องดราม่าเนี่ยโอ้ยทรมานทำข่าววันนี้นะพี่น้องครับนะ อยากจะเลิกทำด้วยซ้ำวันนี้อืมรัฐบาลก็บอกว่าเลิกทำได้แล้วนะ อ่าแล้วก็มึงก็มาด่ากูอีกว่างี้นะ มันไม่ใช่วันนี้พี่น้องครับนะมันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยพี่น้องครับจริงๆแล้วอ่ะ การระบาดรอบสามนี่ฮะมันไม่ใช่ความผิดของพี่น้องประชาชน ผมยังไม่อยากคุยเรื่องนี้พี่น้องครับเอาไปเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกัน ไปเรื่องเกี่ยวกับงดออกจากบ้านนี่แหละห้าจังหวัดนะพี่น้องครับนะไปเช็คให้ดีนะเดี๋ยวอย่าทะเลอะทะล่าไปพี่น้องครับแต่เราไปกินบุญที่ไหนก็ตามวันนี้ห้าจังหวัดนี่เขามีการคุมเข้มเอาง่ายๆพี่น้องครับนะ ส่วนการไม่ใส่แมสนี่นะ <coughs> ก็มีหลายจังหวัดเหมือนกัน อ่าเขาก็จะมีความผิดปรับนะพี่น้องครับนะ สองหมื่นบาทด้วยซ้ำไปนะมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีสองประเด็นนะ ไปดูประเด็นแรก นะ อ่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นความผิดที่ท่านนายกเองนั้น ไม่ใส่แมสในที่สาธารณะพี่น้องนะ มีการประชุมเมื่อวานนี้ กลายเป็นดราม่าพอสมควรเขาบอกว่าบิ๊กตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย โดนปรับ หกพัน บาท อืมประชุมไม่ใส่แมสเขาโพสอย่างนี้นะ นะ จากนั้นเป็นยังไงครับเป็นที่ฮือฮากันพอสมควรนะ หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วท่านนายกก็บอกว่าลืมไปนั่นเองนะได้แจ้งให้พลเอกอัศวินขวัญเมือง ในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้ตรวจสอบว่าที่ไม่สวมแมสนี่นะ ในที่ประชุมผิดหรือไม่นะเพราะว่ามันมีการไลฟ์สดไปด้วยถ่ายทอดสดไปด้วยว่ามีการทำงานประมาณนั้นนะ อ่า ก็บอกว่าผู้ว่าตกลงผมนั่งประชุมเนี่ย อ่า ทำเนียบมันก็เหมือนบ้านผมนะตกลงจะเอายังไงผมผิดหรือเปล่านี่นะผู้ว่าก็บอกว่าผิดนะถึงแม้จะเป็นที่ทำงานของท่านนายกก็ว่าอย่างนั้น แต่เนื่องจากเป็นศูนย์กลางของการบริหารการสั่งการเป็นที่สาธารณะอย่างนั้นเลยปรับอืม มันก็กลายเป็นดราม่าพอสมควรพี่น้องครับนะ ท่านอัศวินขวัญเมืองก็บอกว่าการกระทำเป็นการฝ่าฝืนนะท่านนายก เพราะกรุงเทพมีการประกาศ เรื่องให้ประชาชนนั้น ในพื้นที่กรุงเทพมหานครสวมหน้ากาก หรือ หน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถาน หรือสถานที่พำนัก ซึ่งถ้าไม่ทำตามก็มีความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งประกาศไปแล้ว ถ้าใครไม่ใส่ จะมีความผิดปรับ สองหมื่น บาทว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ต่ำสุดที่ หกพัน นะ เออถ้าเป็นอย่างนั้นก็เพื่อแสดงความรับผิดชอบนายกก็เอามาปรับก็แล้วกันอ่าอ่าทางด้านนายกบอกว่ามาปรับก็แล้วกันให้ผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อ่าและพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตเดินทางมายังทำเนียบ โดยท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองก็บอกในฐานะที่เป็นผู้ว่าว่าอย่างนั้นนะ เป็นผู้กล่าวหาในฐานความผิด จากนายก และนายกก็ยินยอมให้มีการปรับเปรียบเทียบปรับ จึงให้พนักงานสอบสวนนี่ฮะเปรียบเทียบปรับ หกพัน บาทขั้นต่ำ เรื่องนี้มันก็มีดราม่าแล้วเฮ้ยอย่าคุยได้ไหมเรื่องดราม่าหรือว่างั้นนะ เรื่องดราม่าก็คือว่าหนึ่งอ้าว ทำไมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งปรับได้เหรอ นะไม่ขึ้นศาลเหรอเขาก็ถามกันนะ ก็เป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับศาลเนื่องจากว่าท่านนายกยินยอมนะอ่าที่จะให้มีการจับเลย อ่าถ้าผมผิดแต่ผมมีอ่าผมก็พร้อมจะจ่ายค่าปรับก็จบกันไปพี่น้องครับอันนี้ประชาชนก็ถามว่า อ้าวตกลงไม่สั่งศาลเหรอไม่ให้ศาลสั่งเหรอเพราะเขาตกลงกันได้ก็จบไปพี่น้องครับทีนี้ มันก็มีการพูดการคุยถึงท่านนายกบอกว่าตกลงนี่ฮะโอ้เราก็นะ คนทำงานให้กำลังใจ ตกลงสองผู้เฒ่าเนี่ยเล่นอะไรกันเขาว่าอย่างนั้นนะพี่น้องครับก็หมายความว่า ว่าทั้งพลเอกอัศวินขวัญเมืองในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นาเล่นละครอะไรเนี่ยว่าจริงๆแล้วท่านก็อาจจะลืมพี่น้องครับนะวันนี้ผมก็จะลืมแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แมสเนี่ยพี่น้องครับนะเพราะเขาบอกว่า มันเป็นที่สาธารณะแล้วเขาจะภาพเราไปฟ้องได้เพราะฉะนั้นผอ.ก็เลยบอกว่ากรุณาใส่หน่อยได้ไหม อ่าอ่าผมก็เลยบอกอึดอัดนะอาจจะยังไม่ทำข่าวด้วยซ้ำไปวันนี้เอาละข่าวนี้มันไม่หยุดที่การดราม่าแค่นั้น วันนี้ อ่า มันก็มีคนเพจโพสต์ขึ้นมาบอกว่า อืมตกลงท่านนายก คะ อ่า อ่า ทำขึ้นมาอย่างนี้ ค่าปรับจากสถานีตำรวจ อ่าไม่ใช่ค่าปรับ อ่านี่คือคือไม่ใช่พี่น้องครับนะอันนี้คือเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปรับเอาละนะอันนั้นจบไปแล้ว ข่าวนี้มันเรื่องอีกแบบหนึ่ง ที่มันว่อนเน็ตไปเลยคราวนี้ เป็นใบเสร็จ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ่าใบเสร็จรับเงินค่าปรับ เขาเขียนบอกว่าอ่าเล่มที่นะฮะ ศูนย์สี่เจ็ด เก้าสามหกเลขที่ศูนย์หกเจ็ดมาอย่างนั้นนะ สถานีตำรวจภูธรบางปะหัน นะฮะเราคงจะทราบกันบางปะหันก็อยุธยา เนื่องจากว่าไม่สวมหมวกไม่สวมผ้ากากอนามัย หรือผ้ากากผ้าขณะอยู่ที่เคหสถาน พี่น้องครับเทโรสารพาพี่น้องครับนะจับจริงแล้วปรับจริงแล้วจ่ายสองหมื่นนี่เห็นไหมแล้วก็โต้กระจายเมื่อวานไม่ต้องทำงานทำการเช็คข้อมูลข่าว พอจริงๆแล้วมันมีห้าสิบจังหวัดนะพี่น้องครับนะในกรณีที่คุณออกจากบ้าน อยู่ในที่ สาธารณะ อันนี้คือเขามีการปรับ เพราะว่าการระบาดของเชื้อโรคเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง ห้าสิบจังหวัดท่านไปไล่ทั้งหมดมีเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ วันนี้ถ้ามันถ้ามีการสวมแมสเนี่ยครับพี่น้องครับมีการปรับ สองหมื่น แล้วไปดูภาคเหนือเนี่ยสามจังหวัดนะท่านไปดูแล้วกันมีเชียงใหม่ลำพูนอุตรดิตถ์นะ ภาคอีสานขอนแก่นชัยภูมินครพนมบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรเลยศรีสะเกษสุรินทร์หนองคาย อำนาจเจริญอุดรธานีอุบลราชธานีภาคกลางกรุงเทพมหานครนะ ย้ำนะภาคกลางนะกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีนครศรีอยุธยาเพชรบูรณ์พิษณุโลกลพบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครสระบุรี สุโขทัยสุพรรณบุรีอันนี้ภาคกลางต้องสวมหมวกกันน็อกเออต้องสวมหมวกแมสนะฮะ ถ้าไม่สวมหมวกแมสอ่าไม่ไม่สวมแมสนี่ไม่ต้องขับนะเขาจะมีการปรับได้ นอกจากนี้ภาคตะวันออกมีจันทบุรีฉะเชิงเทรานะชลบุรีตราด ปราจีนบุรีภาคตะวันตกกาญจนบุรีตากนะฮะ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีภาคใต้สิบเอ็ดจังหวัดตรังนครศรีธรรมราชนครอ่านราธิวาสปัตตานีอุทัยไม่ใช่พังงาภูเก็ตยะลา ระยองสงขลาสุราษฎร์ธานี นี่คือเรื่องราวที่เขามีการประกาศห้าสิบจังหวัดพี่น้องเอ๋ย ให้เตรียมตัวนะพี่น้องครับนะ ถ้ามีการฝ่าฝืนขึ้นมาเสร็จปุ๊บนี่เขาก็จะมีการจับ แล้วก็ปรับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละนะ คราวนี้มันมีสองเรื่องเรื่องท่านนายกก็ดราม่าไปแล้วคราวนี้เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ฮือฮานะ กลายเป็นว่ามีการโพสต์ข้อความว่า คือตอนแรกเนี่ยฮะ เอ่อเขามีการจับในเนื้อหาในเนื้อข่าวอะไรเขามีการไลน์ขึ้นมาว่ามีการจับ อ่าเขาบอกว่าตอนนี้จับในรถด้วยซ้ำไป ว่าอยู่ในรถก็โดนจับในเนื้อข่าวที่มันออนไลน์ที่โซเชียลนะพี่น้องครับนะ อ่าเสร็จแล้วก็คือขอปรับสองหมื่นบาทสองปรับหมื่นบาทก็บอกว่ามันหนักเกินไปก็มีการต่อรองกันห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเขาก็ไม่ยอมพอไม่ยอมเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ มันก็จำเป็นจะต้องมีการส่งฟ้องศาลนะ กลายเป็นประเด็นข่าวเป็นการดราม่าพอสมควร ก็กลายเป็นการไขความจริงมาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้พี่น้องครับนะ เป็นเรื่องที่อ่าแม่ลูกเขาจับกันพี่น้องครับนะอ่ามันเป็นอย่างนี้ สองหนุ่มไม่ใส่แมสส่งศาลปรับ นะที่บอกสองหมื่นบาทนั้นเป็นเรื่องจริง อ่าในดราม่าก็บอกว่าจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ละพี่น้องครับนะคนก็แชร์กันไปอ่าเสร็จแล้วมันก็มีการเฉลยบอกว่านี่ละ การที่ไม่สวมหน้ากากขณะขับรถยนต์นะฮะมาคนเดียวนะฮะ ถ้าไม่ใส่ก็คือปรับห้าร้อยลองขับหน้าถ้าเปิดกระจกเพราะนั้นใส่ไปเรียบร้อย พอเมื่อเป็นอย่างนี้พี่น้องครับเราจะเอายังไงวันนี้เออเขาก็ถามว่า จริงไหมที่บางปะหันนี่นะ คือผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ เขารับการร้องเรียน จากประชาชนบอกว่ามีอยู่ผู้ชายสองคนอยู่ที่ตลาด ไปจับหน่อยดิ นะ ไปจับแล้วปรับเลยสองหมื่นบาทว่าอย่างนั้นนะ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปคราวนี้ พอไปจับเสร็จปุ๊บกลายเป็นลูกชายตัวเอง นะ ซึ่ง ไม่สวมแมสนี่แหละลูกชายก็บอกว่าการที่ไม่สวมแมสก็เห็นว่าหนึ่ง ไม่มีคนในตลาด นะ พอไม่มีคนตัวเองก็เลยละเลยไม่ยอมใส่แมสว่าอย่างนั้น นะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเมื่อมีการร้องเรียนขึ้นมาก็จำเป็นต้อง จับปรับส่งตัวไปฟ้องศาลปรับ สองหมื่น บาทตามคำสั่ง ทีนี้เด็กเองก็ต่อรองกันล่ะพี่น้องครับนะ สองหมื่นก็ไม่มีให้ ห้าร้อยก็มากไปก็เลยไปพึ่งพิงต่อศาลพี่น้องครับนะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ มันก็เกิดกลายเป็นดราม่ากันนะเกิดขึ้นนะคราวนี้ดราม่าว่ายังไงกันโอ้ดราม่าก็บอกว่ามีการโจมตีความผิดนั้นไม่ใช่ของประชาชน คราวนี้ที่หนักไปที่สุดก็คือมันเป็นการขึ้นในโพสต์ ของหลานสาวคุณทักษิณชินวัตรแม่ อันนี้ต้องเอามาพูดนะ การปรับประชาชนคนหนึ่งด้วยเงินห้าร้อยบาทเพราะไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าขณะที่อยู่ ที่พัก นะ ก็บอกว่าประชาชนทั่วไปถูกปรับง่ายโดยง่ายนะแต่ขณะที่ยังไม่เคยได้ยินเสียงความคืบหน้า ว่ามีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ประการใด อันนี้เป็นการถามเด็กๆพี่น้องครับนะ เออเขาก็ถามไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการระบาดของเชื้อโรคนี่ฮะมันเกิดขึ้นมาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะเห็นว่าคนขับรถของแลมโบ้อ่าหรือว่าด็อกเตอร์ อ่าเสกสกล ก็ติดโควิดไปแล้ว ขณะเดียวกันนี่ครับนะฮะ คนที่จะเป็นอ่า ขึ้นมาเป็น อ่า เลขาธิการพรรคเพราะว่าตอนนี้มันมีการชิงกัน ระหว่างคุณสมศักดิ์เทพสุทิน นะ อันนี้คือ ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีนะครับนะยุติธรรม อ่าน่าจะมีการช่วงชิงกับคุณธรรมนัสอ่า อันนี้คือ น่าจะมีการดิสเครดิตกันหรือเปล่าผมมั่นใจเพราะว่า ในเฟซเนี่ยฮะเขาบอกว่า คุณสมศักดิ์เองนั้น ไปงานเลี้ยง นะจนทำให้มีการติดเชื้อทั้งที่มีคำสั่งห้ามจัดงานอันนี้เครดิตกันแล้วพี่น้องครับนะอาถ้าประการใดท่านไปดูตาม Facebook ก็แล้วกันพี่น้องครับนะตามโซเชียลเขาจะมีการคุยกันเรื่องนี้พอสมควร นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นดราม่าทางการเมือง คราวนี้ผมมาดูนะจากการที่ ประชาชนเองนั้นอยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือนนะ มันก็มีคำพูดที่มีการโพสต์ต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าท่านไปดูนะอ่าก็เข้าท่าดีเหมือนกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อ อ่า อืม กินเกลือเพื่อชาติก็ว่าอย่างนั้นหรอโอ้โหคำพูดเจ็บๆน่า อืม นอกจากนี้ก็มีคำอวยพรอายุวัณโณสุขังพลัง ขอให้น้ำมันเต็มถังก็ว่าอย่างนั้นครับนะ ขอให้จุดๆก็ว่ากันไปอ่าทีนี้ไอ้ผลจากของโควิด สิบเก้า นี่แหละที่ประชาชนฮะให้อยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือน มันก็กลายเป็นประเด็นที่ประชาชนไม่รู้จะทำยังไง ออกมาโจมตีใครครับนะออกมาโจมตีรัฐบาล ออกมาโจมตีนายกรัฐมนตรี ออกมาโจมตีครม.โดยเฉพาะ รัฐมนตรี กลายเป็นดราม่าบางคนก็ ออกมาใช้ Facebook นี่ฮะ ใช้ TikTok ต่อว่าต่อขานรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี บางคนก็ต้องแต่งเป็นเพลงแหละพี่น้องครับ เป็นเพลงนี่หลายเพลงนะอ่า อ่าถ้าท่านเป็นนักดนตรีนะฮะจะมีการเขียนเพลงกระเซ้าเย้าแย่ นะ ปัจจุบันเพลงอยู่เพลงหนึ่งถ้าผมเปิดได้ผมจะเปิดให้ฟังพี่น้องครับนะ แต่บังเอิญเนี่ยทำไมว่าสถานีวิทยุมันเปิดไม่ได้ เพราะสถานีวิทยุนั้นมันเป็นการควบคุมโดยกสทช.นะมันไม่สามารถจะเปิดได้นะ นั่นคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะประชาชนก็ค่อนข้างที่จะหนักไปที่รัฐบาล เขาก็หารัฐบาลเองนั้น ประชุมแต่ละครั้งใช้มาตรการในการบีบคั้นประชาชน แต่ไม่มีมาตรการในการที่จะ กำจัด เดดไลน์ของโควิด จะทำยังไงที่จะให้ประชาชนเองนั้น อยู่ดีมีสุขรัฐบาลกลับไม่ทำ เขาก็บ่งบอกว่าการบริหารการจัดการของรัฐบาลล้มเหลว เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเนี่ยไล่อนุทิน วันนี้เขาก็บอกว่า ล่ารายชื่อลงรายชื่อหรือระบบประยุทธ์โอ้โห พี่น้องครับ อืมเมื่อวานนี้ล่ารายชื่อแล้วได้แสนคน ไล่นะ รัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขก็ตั้งป้อมสู้ เซฟอนุทิน นะใครไม่ทนผมทนมาวันนี้หนักเข้าไปอีก วันนี้เขาไล่ประยุทธ์เลยหรือระบบประยุทธ์ใครเห็นด้วยคนก็เป็นลงเลย ไล่ระบบประยุทธ์นี่ไล่อะไรครับมาหนึ่งผมเล่าวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับ ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโอ้เอาอีกแล้วเหรอนายโยม เพราะรัฐธรรมนูญเองนั้นกำหนดเอาไว้นะถ้าไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันไม่ได้นะครับนะ ถ้ารื้อระบบเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่นานแล้วนะครับอยู่นานเสร็จแล้วก็คือเขาใช้ระบบการบริหารการจัดการของทางราชการ เอาข้าราชการเป็นตัวตั้ง มันจึงทำให้การบริหารการจัดการล่าช้า ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน นะสิ่งต่างๆนั้นเขาใช้องค์กรหรือว่ากลไกของทางราชการในการขับเคลื่อน บอกว่าวันนี้จำเป็นต้องรื้อระบบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ล่ารายชื่อให้ได้ล้านเลยพี่น้องว่าอย่างนั้นนะมันก็มีองค์กรต่างๆเข้ามา อืมระบบประยุทธ์นี่ก็เขาจะอยู่ถึงยี่สิบปีถ้าอยู่ยี่สิบปีปุ๊บนี่ฮะมันไม่ไม่ไม่ตายกว่านี้เหรอมันแย่กว่านี้เหรอ มันก็มีการดราม่ากันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไปดูระบบประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะวันนี้ถึงแม้จะมีการยุบสภาเขาบอกว่าอย่างนั้น ยุบสภาเองก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนายกได้ นะ มันจำเป็นต้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก เสร็จแล้วหานายกคนใหม่ขึ้นมาแล้วทำอยู่สองเรื่องอืม แก้ไขรัฐธรรมนูญ จากนั้นกำจัดโควิด เพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้รับรอง คนไทยเดสโมลีเขาว่าอย่างนั้นพี่น้องครับนะ เอาหน้าผมว่าถ้าเราเองค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเติม ผมว่าท่านนายกทางที่ดียุบสภาเถอะผมว่า อ่าแล้วก็เอาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารจัดการบ้านเมืองนะ อ่าเสร็จแล้วก็คือมันเน่าแล้วรัฐมนตรีของท่าน ถ้าท่านอุ้มกระเตงไปอย่างนี้ท้ายที่สุดประชาชนจะไม่ทน วันนี้ท่านอุ้มนะอุ้มรัฐมนตรีไม่อยากไปขัดแย้งขณะเดียวกันนั้นท่านมาบังคับ ประชาชน ซึ่งประชาชนเขาก็ต้องทำตามแต่วันนี้ขอร้องกันดีๆก็ได้ ถามว่าประชาชนเนี่ยวันนี้ เอะอะทำไมไม่ให้อ่า ไม่ให้กำลังใจคนทำงาน ถ้าประชาชนเขาไปทำอะไร วันนี้ท่านเห็นประชาชนไหมวันนี้เขาช่วยเหลือกันทำกับข้าว นะตั้งโรงทาน ช่วยเหลือให้ประชาชนไปกินไปทานทุกวันเนี้ย ซึ่งคนน่ะล้มตายทีละคนสองคน ช่วยเหลือภาคประชาชนเขาเริ่มด้วยช่วยกันแล้ววันนี้มันจะมีองค์กรต่างๆเข้ามาช่วยในการที่จะเข้าถึง อาองค์กรของแพทย์นี่แหละ เขากำลังจะทำอยู่เพราะเขามองแล้วว่าเขาพึ่งรัฐบาลไม่ได้ วันนี้ผมคิดว่าถ้าท่านนายกเองเด็ดขาดสักครั้งเถอะผมว่านี้ นะ จะตั้งใครก็ตั้งวันนี้ลบทิ้งไปก่อน วันนี้ความเป็นเพื่อนความเป็นพี่เป็นน้องเอาไว้ก่อนได้ไหม เสร็จแล้วให้คำนึงถึงพี่น้องประชาชนวันนี้เขาจะตายกันหมดแล้ว เพราะระเบียบต่างๆที่ออกมาเนี่ยมีแต่บังคับประชาชนเหมือนเขาว่า นะ ไม่บังอาจสอนนะครับนะแต่ว่าวันนี้มันมันมันไม่ไหวแล้วนะ ผมเห็นพรรคพวกส่งเพลงมาให้ผมเนี่ยโอ้ย จำใจอดทนนะพี่น้องครับนะแม้แต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ยังส่งให้ผมเลยเพลงเนี้ยถ้าผมเปิดได้ผมจะเปิดให้ฟัง จำใจอดทน อ่า อ่าจำใจจากของ พระพรพิรมน่ะเขามาดัดแปลงมานิดหนึ่งจำใจอดทนของ อ่าเพลงเพลงนี้โดยแต่งโดยอ่าคณะวงของของวงบรรพชน
จำใจอดอยาก
อ่า จำใจอดอยากจำใจอดอยากจำใจอดอยากของบรรพชน นั่นคือประชาชนเขาสะท้อนออกมาเนี่ย เขาสะท้อนออกมา ว่าเขาเนี่ยไม่เหลือไม่เหลืออะไรแล้วลำบากมากแล้ว วันนี้อยากจะให้ท่านนายกเนี่ยคำนึงถึงประชาชนเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง เปลี่ยนแปลงเถอะท่านนายกแก้ไขเถอะนะถ้าท่านเห็นแก่พวกพ้องน้องพี่จนเกินไปเนี่ย นะ เพราะอย่าลืมว่าวันนี้คือเขาก็มองว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนดีนะ แต่ขณะเดียวกันท่านกำลังใช้นายพลแก่ๆกันเนี่ย ทั้งกองทัพเนี่ยเอามาทำงานแล้วทำงานกันไม่เป็นถ้าท่านดูสวที่วันนี้สวเคยออกมาทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหม ตอนที่เขาจะมีการโค่นอำนาจของท่าน ดึงอำนาจกลับสวดาหน้าออกมาต่อว่าต่อขานไม่เห็นด้วยอย่างงู้นอย่างนี้โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่พอประชาชนเดือดร้อนเนี่ยวันนี้ ผมเห็นรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะ ชื่อว่าสุพัฒน์สุพัฒน์พงศ์นะครับนะ พันมีเชาเนี่ยซึ่งเป็นรองนายกและรัฐมนตรี การคลังมั้งพี่น้องครับ ขอให้คนไทยรักชาติที่รักชาตินำเงินมาใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการดัน จี ดี พี ให้โต สี่เปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายตายแล้วดิ ประชาชนเองวันนี้ไม่มีอะไรจะเอามาแล้วเขาบอกไปเอาเงินจากแบงก์เอามาเอามาเอามา นั่นคนที่เป็นรัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีท่านนี้ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์ด้วยพี่น้องครับนะ ท่านคิดได้ยังไงวะเนี่ยประชาชนยังไม่มีเงินแล้วเนี่ย มันมันเกิดขึ้นมาสามครั้งแล้ววันนี้เอามาเช่าเอามาไถ่บ้านเอามาผ่อนรถมาโอ้จิตปะถะวันนี้ประชาชนไม่มีเงินกินเงินใช้แล้ววันนี้พอประทังตัวไป ขณะเดียวกันนักธุรกิจก็บอกให้เก็บเงินสดเอาไว้ อย่าสุรุ่ยสุร่าย แต่คณะรัฐมนตรีของท่านก็บอกไปเอาเงินออมมาไปเอามาไปเอาเงินออมที่ธนาคารเอามาใช้เอามาใช้ รัฐมนตรีสวทำไมถึงไม่ลดเงินของท่านล่ะเงินเดือนน่ะเคยมีเห็นไหม ผมอยากจะเห็นผู้นำสักคน ไม่รับเงินเดือน รับครึ่งหนึ่งเนี่ยพี่น้องครับนะแล้วก็เอาเงินมาให้ประชาชนเนี่ยสวทำดิพี่น้องครับนะ ออกมาทำดิท่านจะเป็นฮีโร่ท่านจะเป็นขวัญใจของประชาชน แต่วันนี้เรายังไม่เห็นนักการเมืองท่านไหนออกมาพูดถึงการเสียสละเพื่อประชาชน ทั้งที่การเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาจากนักการเมืองทั้งนั้น ไม่ใช่มาจากประชาชน ผมไม่เห็นด้วยกับการออกกฎระเบียบบังคับประชาชนจนเกินไป อำนาจมันเหมือนกับสมุนเทียนไข ผมขอเอาคำพูดของพญาไม้มาพูดนะ พญาไม้บอกว่าโย อำนาจมันเหมือนเทียนไข ใช้ไปเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด ความเสื่อมก็จะตามมาความศรัทธาจะไม่บังเกิด ฝากเอาไว้นายกครับทำเถอะ ทำเพื่อประชาชนผมคิดว่า ประชาชนหลายๆคนยังเคียงข้างกับนายกรัฐมนตรีคนที่ชื่อประยุทธ์ผมเห็นเจ๊คนหนึ่ง เขาบอกความผิดของท่านประยุทธ์เนี่ยมันก็มันหิ่งห้อยยับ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  แต่ความดีของพลเอกประยุทธ์นั้นมันเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ส่องแสงเรามีความสุขถ้าขาดพระอาทิตย์ตายไหม นั่นคือเขาเชียร์ท่าน ผมก็เห็นด้วยทำเถอะทำเพื่อประชาชนอ้าวจากลากันไปก่อนนะครับมา ขอทุกท่านประสบแต่ความโชคดีก้าวข้ามโควิดด้วยกันอโรคยาปรมาลภาความไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐสาธุสาธุจากลาไปก่อนสวัสดีครับ